ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนนะคะ มารับไอเทมฟรีนะคะสำหรับคนที่เป็นสายฟรีแล้วแบบอยากแต่งตัว cool ๆเฟี้ยวๆฟ้าวๆนะคะ ก็สามารถมาทำตามเราได้นะ โอเค ก่อนแรกนะคะ ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วนะว่าในร้านค้าเนี่ย มันจะมีชุดฟรีอยู่นะคะ สามารถกดไปตรง sort relevance ตรงนี้นะคะ มันจะมีตั้งแต่ price low to high นะคะ ก็คือราคาจากถูกที่สุดไปถึงแพงที่สุด พอเรากดใช่ไหม มันก็จะมีทั้งของที่แบบมันฟรีขึ้นมาด้วย ทุกคนก็สามารถหาเสื้อผ้าจากตรงนี้นะคะ ใช้กับการหา accessory ก็ได้เหมือนกัน ทุกคนก็แตะที่เดิมเลยนะเนี่ย อ่ะ เนี่ยก็จะมีของฟรีขึ้นมานะ แต่บางอย่างก็ไม่สามารถรับได้นะคะ เพราะว่าหมดเขตหมดกิจกรรมนะคะ แล้วของบางอย่างเนี่ยไม่มีในร้านค้านะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนนะคะทำการมา search ชื่อ map เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรับของฟรีกันนะ มีชื่อว่า free item ค่ะ อ่ะ map แรกนะคะที่เป็นรูปแว่นอ่ะ พอเราเข้ามา map ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะมีรูปเป็นสปริงกับ 100 M flag นะคะ อันนี้เป็นแค่แบบธงเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ส่วนตัวที่ใส่จัมอันนี้มันไม่ได้ทำให้โดดสูงขึ้นนะ มันทำให้วิ่งเร็วขึ้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพามาดูอันแรกกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวนะคะที่เขาแจกใน map นี้ คือแบบมันไม่ได้แจกใน map นี้ทั้งหมดนะคะ ก็คือแบบบางอันก็มีให้เลือกอยู่แล้ว ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น T-shirt ค่ะ ทุกคนจะเห็นว่ามีลายอะไรเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะคะ ถ้าอยากจะเลือกลายนะคะ ให้ทุกคนทำการไปยืนอยู่ตรง T-shirt remover ทุกคนก็ทำการกดตรงลายเสื้อที่อยากได้ อ่ะเดี๋ยวเราอยากได้เสื้อนี้แล้วกัน พอเรากดไปที่ตัวเสื้อนะคะ ก็สามารถกดตรงที่เป็นเลข0ตรงนี้ ก็คือจะได้ลายเสื้อมานะคะ แต่เราจะยังไม่ได้ใส่เสื้อนะ ก็คือเดี๋ยวทุกคน อันนี้คือได้เสื้อแล้วนะ ทุกคนก็ต้องไปแต่งตัวอีกทีนะคะ ตรงที่แต่งตัวเนาะ อันนี้ก็เบสิกนะคะ ก็คือแบบมีให้อยู่แล้วนะ สามารถลองเสื้อได้นะคะ โดยการขึ้นไปยืนอยู่บนบริเวณที่เป็นสีเขียวนะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น hat remover ก็คือหมวกที่เขาแจกกันทั่วไปอยู่แล้วนะคะ หาในร้านค้าก็มีนะ แต่ไอเทมบางอย่างหาในร้านค้าแล้วไม่ได้นะคะ อันนี้หาในร้านค้าได้ค่ะ ก็มีคนมาเยอะเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น The Fashion Award นะคะ ก็จะมีแบบประตูแบบนี้นะคะ สีเขียวๆให้เข้าไปได้ แล้วก็จะมีวิธีนะคะว่าถ้าเราอยากได้แว่นตัวนี้ให้ทำยังไง เขาก็จะมีบอกนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเราอยากได้แว่นตัวนี้นะคะ ก็ทำการทำ quest ในเกมให้หมดนะคะ ทีนี้ก็ไปที่ stage แล้วก็แต่งตัวนะคะ แล้วก็ pose เป็นแบบว่า pose to get the sunglass นะคะ pose ท่าเพื่อที่จะได้แว่นตานี้นะ อันนี้คือเรายังไม่ได้ทำนะคะถ้าทุกคนสมมุติว่า เอ้ย อยากได้อันนี้นะคะ ทุกคนก็มาอ่านเลยค่ะ แล้วก็ทำตามที่เขาบอกนะคะ มันจะขึ้นด้วยนะคะว่าเป็นอันนี้เป็นอีเวนต์นะคะ อันนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนไปที่ Nike Land ทุกคนก็จะได้หมวกนะคะ แล้วก็กระเป๋าแบบนี้ โดยการไปนะคะเดี๋ยวเราสอนไปเลยละกันเนาะ ของ Nike Land ให้ทุกคนเข้าไปตรงประตูได้เลยนะคะ มันจะทำการวาร์ปให้อัตโนมัตินะคะ โอเค ถ้าทุกคนอยากได้เสื้อ Nike ฟรีนะคะ แล้วก็กระเป๋า ไม่ใช่เสื้อสิ น่าจะหมวกกับกระเป๋านะคะ พอทุกคนเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนคือแบบมันงงมากนะ แต่ทุกคนให้กดไปตรง teleport ค่ะ ทีนี้นะคะ ให้กดไปที่ตรงโชว์รูมนะคะ พอมาถึงตรงโชว์รูมนะคะ ให้ทุกคนไปทำการคุยกับ NPC ตัวนี้เลยค่ะ พอคุยเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ของเลยนะคะ เป็นหมวกกับกระเป๋า แค่นี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะพาทุกๆคนนะคะ มาเอา 3 ตัวนี้เลยค่ะ วิธีนะคะในการเอาก็คือเข้าในเกมนะคะ คลิกที่ shop นะคะ แล้วก็คือจะได้เลยนะ โอเคมาเข้าเกม จริงๆมีเสื้อด้วยนะ มันเป็นเหมือนเสื้อสายรุ้งนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเก็บพระอาทิตย์ในเกมนะคะ ให้ครบตามที่เขากำหนดค่ะ แมปก็จะมานี้นะ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีพระอาทิตย์ลอยอยู่นะ ก็สามารถเอาได้นะคะ ถ้าเก็บครบตามกำหนดก็จะสามารถ ก็สามารถเอาไปแลกของได้นะคะ พอแมปมันโหลดเสร็จนะ ทุกคนจะเห็นว่ามีรถเข็นนะคะ อยู่บริเวณขวามือของทุกท่านนะคะ กดเข้าไปค่ะ มันจะมีที่มันเป็นดวงอาทิตย์นะคะ หมวก แล้วก็มีแว่นนะคะ ทุกคนสามารถกดโอนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากดแล้วเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์นะคะ ขึ้นตรงมุมขวาล่างนะคะ ทุกคนก็คือแบบได้ของแล้วนะคะ แต่ถ้าได้ของแล้วของมันจะยังไม่เข้านะคะ ก็คือต้องรอก่อนนะคะ ต้องรอก่อน อาจจะรอสัก 5 นาที 10 นาทีนะคะ หรือถ้าของยังไม่เข้าก็สามารถกดออกเกม restart นะคะ แล้วเข้าใหม่ค่ะ อันนี้นะคะก็เอายากเหมือนกันนะคะ อยากได้ตัวตลกนะ แต่ว่ามันเอาค่อนข้างยากนะ อันนี้เป็น map Lubu Lunch Party นะคะ นี่มีนาจาด้วย อุ้ย ใครเป็นนาจา นี่นะคะก็เป็นอีเวนต์เก่าๆของ map อันนี้นะ ไม่แน่ใจนะคะว่าอีเวนต์เก่าอ่ะจะยังเอาได้ไหมนะ บริเวณนี้นะคะ อันนี้เป็นของฟรีทุกคนสามารถหาใน shop ได้เลยนะ หรือถ้าทุกคนอยากลองก็แค่มาใส่นะคะ ก็จะมีไอเทมเสือดาวอะไรต่างๆนะ ทุกคนมาเอาได้ ทุกคนอันนี้นะคะจะเป็นโค้ดนะคะ ซึ่งนี่ก็จะมีโค้ดติดไว้นะ ทุกคนสามารถแคปหน้าจอแล้วก็หรือเขียนติดไว้ก็ได้นะคะ เขียนใส่กระดาษ ทีนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ของพวกนี้เราให้เอาโค้ดพวกนี้นะคะ เอาไปใส่ โดยวิธีนะคะก็คือให้ออกจากเกมก่อน เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search ว่า Roblox นะคะ Roblox Code นะคะ มันจะมีเว็บไซต์แรกนะคะ คือ Redeem Roblox Promo Code นะคะ นี่ทุกคนต้องเชื่อมกับบัญชีก่อนนะคะ อันนี้คือเราเชื่อมไปแล้ว ก็คือสามารถใส่เป็นชื่อบัญชี Roblox ของเรานะคะ แล้วก็รหัสที่เราใช้สมัครของ Roblox ค่ะ ทีนี้เราก็สามารถเอาโค้ดมาใส่ได้เลยนะคะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าของเรานะคะ เหมือนเว็บไซต์มันบั๊กด้วยนะ มันทำให้ตอนเวลาเราพิมพ์ตัวอักษรตัวเล็กอะมันกลายเป็นตัวใหญ่หมดเลย แล้วโค้ดมันมีทั้งตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ มันทำให้โค้ดมันใช้งานไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรแก้ยังไง ทุกคนอาจจะเปลี่ยนอันก็ได้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของ Roblox หรือเปล่า แต่ว่าเราว่าน่าจะใช่นะคะ เพราะว่าเว็บไซต์มันขึ้นบอกอยู่นะคะ มากค่ะทุกคน อันนี้เป็นอีเวนต์เก่านะคะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่ได้นะคะ ทุกคนสามารถเล่นได้ ก็จะมีอีเวนต์ Jurassic Park นะคะ ที่เป็นหมวก หูฟังแล้วก็กระเป๋า ส่วนอันนี้นะคะก็คือหัวที่เราใส่อยู่นะคะ เป็นคอมพิวเตอร์ บอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะคะ มีแว่นไฮเทค แล้วก็อันนี้เป็นปีกนะคะ ที่เป็นหนังสือแล้วมีกระดาษออกมาค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอีเวนต์แบบว่า Godzilla นะคะ อันนี้ก็จะแบบCreator Challenge นะ ก็จะมีเป็นแบบเนี่ยที่เราใส่อยู่นะคะ มี rocket ด้านหลังด้วยทุกคน ใครสนใจก็มาทำได้นะคะ วิธีการทำทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ Jurassic Park อันนี้นะคะ Godzilla แล้วก็อันสุดท้ายทำเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเข้าคนละเกม ย้ำว่าเข้าคนละเกมนะคะ ถ้าทุกคนอยากได้ของตรงนี้ ทุกคนต้องเข้าประตูนี้ ถ้าทุกคนอยากได้ของ Godzilla ให้ทุกคนหันมาตรงนี้ จะมีประตูสีฟ้าอยู่นะ อันนี้นะคะ ถ้าอยากได้สามอันนี้ก็เข้าไปทำประตูนี้ ถ้าอยากได้นี้ก็มาทำประตูนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้1ประตูนะคะ คือประตูนี้นั่นเอง ทุกคนสามารถเข้าไปได้เลย มันจะไม่มีอะไรขึ้นมาหน้าจอเลย คือมันจะมีแค่นี้นะคะ ก็คือ Roblox Creator Challenge มันจะมี Challenge 1 Challenge 2 Challenge 3 แค่ 3 อันนะ คือมันแล้วแต่เกมด้วย ถ้าของ Godzilla รู้สึกว่ามันน่าจะมีด่านเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าของอันนี้มันแค่สองมันของแค่3อย่างไง เขาก็เลยมีด่านแค่3อย่างนะ ตอนแรกมันจะยังไม่มีเช็คถูกนะคะ เพราะว่าเรายังเล่นไม่ผ่าน มันจะเป็นรูปแบบตัวล็อกอะทุกคน กดเข้าไป challenge ที่1ได้เลย เขาก็จะมีคำถามอะไรเงี้ยขึ้นมาใช่ไหมทุกคน ง่ายๆนะคะ ก็คือแบบทุกคนกดสุ่มไปได้เลยค่ะ ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ สุ่มๆๆๆไปเลยนะคะ กดจนกว่าจะถูกอะค่ะทุกคน กดไปเรื่อยๆ กดติ๊กอันไหนก็ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องอันนี้ แล้วทุกคนก็กด submit answer ถ้ามันถูกก็มันจะไปข้อต่อไป ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็จะซ้ำๆๆนั่นแหละ ทุกคนก็กดมั่วๆได้เลย เดี๋ยวมันก็ผ่านเองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนผ่าน พอผ่านด่านแรกเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ขึ้นมา แล้วก็จะปลดล็อกด่าน2ให้เราค่ะ แล้วทุกคนก็ทำนะคะ จนครบ ทำ1ด่านก็จะได้ของ1อันนะคะ ตามนั้นเนาะ ถ้าด่าน Shield นะคะ อันนี้คือเราทำมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราทำให้ดู ให้ไปคุยกับ NPC นะคะ เริ่มมาตรงขวามุมล่างนะคะ มันจะมี10อันแบบเนี้ยทุกคน วิธีทำนะคะ ให้ไปคุยกับ NPC ค่ะ NPC จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ตัวนี้ไม่ต้องไปคุยนะคะ ตัวแรกที่เกิดมาแล้วเจอ ตัวนี้ไม่ต้องไปคุยค่ะ ให้ไปคุยหาเลยนะคะทุกคน ก็จะอยู่ทั่วแมป แล้วในแมปเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสีฟ้าๆแบบนี้ด้วยนะคะ สามารถเก็บได้ค่ะ เก็บได้เรื่อยๆนะคะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เก็บเพื่ออะไร ทุกคนก็สามารถไปกดคุย พอเราคุยให้กด unreliable นะคะ ห้ามกด reliable เด็ดขาด ให้กด unreliable แบบนี้ เสร็จก็กด awesome ได้เลยค่ะ นี่คือคุยเสร็จแล้วนะ คุยซ้ำไม่ได้นะคะ ก็คือต้องเปลี่ยน NPC จนครบ 10 ตัว แต่ไม่ใช่แค่ NPC เท่านั้น ก็จะมีแบบที่เป็นป้ายด้วยนะคะ ทุกคนมองดีๆ บางทีป้ายมันอยู่ด้านบนนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็น ทุกคนกดได้เลยค่ะ กดประโยคเดิมนะคะ เอ้ย ขอโทษค่ะ กดประโยคเดิมนะคะ unreliable ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จ อันนี้ก็เป็นโค้ดเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนไปใส่โค้ดได้นะคะ ก็จะได้รับของฟรี มีหนังสือด้วยนะ หนังสือนี้นิยมกันมาก เพราะว่าเราเคยเห็นแบบคนไทยที่เป็นผู้หญิงอะเขาชอบเอามาใส่ อันนี้เป็นเครื่องที่เอาไว้ใส่หัวนะคะ ไม่ใช่เครื่องอะมันคือหนังสือนะคะ ก็คือจะหนังสือมันจะอยู่แบบอยู่บนหัวเราอะ นี่ก็จะมีของแบบเจ๋งๆมากมายนะคะ อยากทำก็สามารถเข้าไปทางประตูนี้ได้เลย แต่ quest มันค่อนข้างยากนะ ทุกคนก็อาจจะต้องไปเปิด YouTube ดูนะคะ มีคนทำสอนไว้นะ เป็น Stranger Things นะคะ Star Count More อันนี้ก็ยังเป็นอีเวนต์อยู่นะ ถ้าเข้าเกมครั้งแรกนะคะ จะได้หมวกตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราเล่นให้ดูนะ และเล่นให้ดูนะคะ เริ่มมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค อันนี้นะคะ ปุ่มวิ่งสามารถกดค้างวิ่งได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโถงทางเดินนะคะ เป็นให้อ่านนะ แต่ว่าไม่ต้องไปอ่านค่ะทุกคนเสียเวลา ไม่มีอะไรหรอก อันนี้นะคะจะมี NPC 1 ตัวนะคะที่เป็นไมค์นะคะ ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Stranger Things จะรู้จักดีนะ อันนี้ก็เป็นให้คุยเฉยๆไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่ต้องคุยก็ได้ ส่วน NPC ที่เหลือก็คือแบบแค่ตกแต่งเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไร เกมแรกนะคะ ก็จะอยู่ที่ Cinema ค่ะ สามารถกดคุยกับเด็กหญิงนะคะ ที่ชื่อว่า Eleven ได้เลยนะ มันจะเป็นการเข้าเกมค่ะ เกมคล้ายๆ Identity V เลยนะ ก็คือเขาจะทำการจับคู่ผู้เล่นนะคะ โดยผู้เล่นเนี่ยจะได้สุ่มเป็นฆาตกรนะคะ หรือไอตัวที่แบบมันเป็นเหมือนตัวเนี้ยค่ะทุกคนหนึ่งคนอะไรเงี้ย คือมันแล้วแต่ว่าผู้เล่นเล่นเยอะแค่ไหนนะคะ อยากเล่นก็มากดตรงนี้ได้เลยนะ ครั้งที่แล้วเราเล่นไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่แบบ ไม่มีคนเล่นเท่าไหร่นะแบบเนี้ยเรียกว่าไง ไม่ค่อยมีคนเล่นนะคะ เราก็เลยได้เล่นแค่แบบ2คนกับใครไม่รู้อีกคนนึงนะ ซึ่งเราเป็นผู้รอดชีวิตนะคะ ก็คือต้องวิ่งหนีนะคะ map ไม่ได้กว้างมากนะ ก็คือต้องวิ่งหนีนะ แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ทันเวลานะ แต่ว่าเราไม่ทันนะคะ เราตุยก่อน โอเคค่ะ ไอพวกประตูแบบนี้คือเข้าไม่ได้หมดเลยนะเนี่ยไอ้คือเข้าไม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเข้านะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็น High Score Slingshot นะคะ ก็มาคุยกับลูคัสได้นะคะ อันนี้เป็นที่ยิงนะคะ ทุกคนสามารถกดเล่นได้อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูนะอันนี้ ทุกคนสามารถกดเล็งเป้าตรงนี้นะคะ มุมขวาล่าง ทีนี้นะคะ อันที่มันเป็น อันไหนที่มันเป็นสัตว์ประหลาดกดยิงได้เลยนะ กดยิงก็จะได้คะแนน ห้ามยิงคนนะคะ ถ้ายิงคนก็คือจะคะแนนลด โดยปีศาจที่มันแบบนอนแบบนี้ก็คือจะได้คะแนนเยอะด้วยโอ๊ย เกือบยิงคน ทุกครั้งที่เล่นเกมเราจะได้เงินเพิ่มไหม เพราะว่าตอนนี้เงินของเรามันบั๊กนะทุกคน แล้วมันไม่เห็นนะว่ามันได้เงินเท่าไหร่แล้ว อันนี้นะคะด่านสองด่านสองหรือเปล่า อ่ะอันนี้เป็นเกมการ์ดนะคะ มาเล่นกับ ใครนะ เล่นกับวิวนะคะ คือมันไม่มีใครเล่นนะด้วยนะทุกคน ก็มากดตรงโต๊ะได้นะคะ คือถ้ามันไม่มีคนมาเล่นด้วยมันจะจับคู่ AI ให้เล่น ซึ่ง AI ก็หน้าตาเป็นตัวเราเองนะคะ อ่ะ วิธีนะคะทุกคนนะคะทำการเลือกการ์ดทุกคนเลือกอันไหนก็ได้เลย เลือกอันไหนก็ได้ กดการเล่นไม่แน่ใจนะว่ามันยังไง โอเคเราเอาอันนี้แล้วกัน Presto นะคะ The Magician กด confirm ค่ะ ให้กด roll นะคะ เป็นการทอยลูกเต๋า คนที่ทอยได้มากกว่าจะได้เริ่มเล่นนะคะ อ่ะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกนะคะ มี time มีเวลาจำกัดนะคะ อ่ะ ว่าถ้าเกิดว่าลูกเต๋าว่ามันได้เท่านี้เราก็จะปล่อย skill เท่านี้ อ่ะ เลือกไปเลยนะคะ ทุกคนสังเกตไหมเมื่อกี้เราเลือกว่าทอยให้ได้เลข 11 ใช่ไหม แล้วเราได้แค่เลข 4 เพราะฉะนั้นเราเลยปล่อย skill ไม่ได้ค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือทุกคนเลือกเลขที่แบบ เลขยิ่งเลขมาก เลขก็มีโอกาสที่จะสุ่มโดนได้แบบ ได้ยากนะคะ เมื่อกี้เราเลือกเลข 3 ใช่ไหม มันออก 5 เพราะฉะนั้นมันใกล้เคียง มันก็ได้นะคะ อะไรประมาณนี้อ่ะ เราลองเลข 16 นะคะ Ice Storm ก็มาดูว่า อุ้ย ลูกเต๋าเราไม่ออก 16 เลยนะคะ ออกแค่ 1 ยิ่งเราพยายามเลือกเลขที่มันมากอ่ะ ก็อาจจะมีโอกาสที่มันออกมาน้อยนะคะ เป็นร้าน costume นะคะ ซึ่งมี NPC นะ คือเราซื้อไอเทมอะไรไม่ได้เลยทุกคน เพราะมันบั๊กนะคะ นี่ทุกคน อันนี้ชุดน่ารักมากนะคะ เป็นชุดกะลาสีอาฮอยนะคะ ตามในเรื่องเลย ตามในหนังเลยนะ เราใส่เป็น skin ได้แบบได้จริงอะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็น accessory shop อ่ะก็สามารถมาคุยกับเขาได้นะ วิธีสะสมเหรียญก็ตามที่เราให้ดูเกมเลยนะ เล่นเกมค่ะทุกคน แล้วก็ที่สุดท้ายนะคะก็คือ Scoops Ahoy ค่ะ เป็นร้านไอศครีมนะคะ วิธีเล่นคือเข้าไปคุยกับสองคนนี้นะคะ กด play ค่ะ อ่ะ พอเสร็จปุ๊บทุกคนมันจะมีไอติมอยู่ตรงฝั่งนี้ เลือกอันไหนก็ได้เลยนะ ยิ่งอันใหญ่เวลามันยิ่งเยอะนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันหนักอะ ก็จะมีโคลาให้กินนะ ถ้ากินโคลาจะวิ่งไวขึ้น มีเหรียญให้เก็บนะคะ เก็บได้ เดี๋ยวโคโก โดยถ้าเราอยากรู้ใช่ไหมว่าเราต้องไปส่งของให้ใครอ่ะ เราจะเห็นนะคะ มันจะขึ้นว่า customer นะคะ หรือแบบว่าลูกค้านั่นเอง มีเวลาจำกัดอยู่นะคะ เขียนติดอยู่ตรงบริเวณตัวของเรา เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปส่งให้ทันเวลานะจ๊ะ เฮ้ยลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย โอเค ไปส่ง พอส่งเสร็จปุ๊บนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะไปรับออเดอร์เพิ่มนะคะ ก็คือไปตรงร้านเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราส่งออเดอร์ไม่ทัน เหลือเวลาแค่ 30 วินะคะ โอเค เกมก็จะจบลงนะคะ แต่ถ้าเราส่งก็คือจะน่าจะเล่นได้เรื่อยๆนะ อ่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเครื่องหมายแบบสงสัยใช่ไหม ตรงนี้คือยังไม่มีนะคะ เข้าไม่ได้นะทุกคน ก็คือจะ coming soon นะคะก็คือกำลังจะมา อ่ะ ก็น่าจะเป็นอีเวนต์แจกของฟรีที่กำลังจะมานะคะ นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
のこの子がし始めチェリチェリチェリボンボンチェリチェリチェリボンボン。